ซึ่งท่าเต้นนี้ก็เป็นท่าสวัสดีนะครับ เอาทำไมไม่ทำให้นี่ ก็สวัสดีนะครับ ก็สามารถรับได้ฟรีๆเลยเราก็กดรับไปเลยนะครับ ก็ ปึ๊บ นี่เป็นไง ได้แล้ว เอาแล้วทำไมมันว่างเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็นี่นะครับ กิจกรรมออนเวลาเราสามารถเอามาแลกลูกแก้วได้แล้วนะครับ ซึ่งใครจะแลกปืนก็แลกได้นะ แต่ผมจะแลกลูกแก้วแล้วกัน ก็แลกไปเลย ปึ๊บ โอเคครับ ผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผมอีกครั้งนะByFlukeZoนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ FreeFire เช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาสอนรับท่าเต้นใหม่นะครับ ซึ่งเขาแจกฟรีในวันนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ 17 นะ ก็เนี่ย ซึ่งท่าเต้นนี้ก็เป็นท่าสวัสดีนะครับ เอาทำไมไม่ทำให้นี่ ก็สวัสดีนะครับ ก็ สามารถรับได้ฟรีๆเลยเราก็กดรับไปเลยนะครับ ก็ ปึ๊บ นี่เป็นไง ได้แล้ว เอาแล้วทำไมมันว่างเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็โอเคป่ะ แล้วก็นี่นะครับ กิจกรรมออนเวลาเราสามารถเอามาแลกลูกแก้วได้แล้วนะครับ ซึ่งใครจะแลกปืนก็แลกได้นะ แต่ผมจะแลกลูกแก้วแล้วกัน ก็แลกไปเลย แล้วผมก็จะเอาลูกแก้วมาแลกอันนี้ต่อสำหรับใครที่ไม่อยากได้ปืนนะ แต่ล็อกอิน2วันมันได้วันละ10ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด วันเสาร์อาทิตย์อะก็น่าจะได้ปืนอีกอันหนึ่งนะ ถ้าสำหรับใครออนเวลามาแล้ว นี่สำหรับผมผมจะแลกเป็นชุดนี้นะ ผมจะเอาทรงผมกับกางเกงนะ ซึ่งมันเท่มาก ก็แลกไปเลยครับ คือไม่พูดพร่ำนะ เนี่ย คือได้ชุดฟรีอ่ะ เปิดไปเลย ได้ลูกตาด้วยส่วนตานะ แล้วก็ใส่ชุดเลยกัน เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูนะครับท่าเต้น อันนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนใหม่นิดหน่อย ผมก็งงนะ ตามจริง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นไงนะไปดูกันเลย ถ้าสำหรับท่าเต้นใหม่นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอหาปืนไว้ปกป้องตัวเองก่อนนะครับ ก็ ถ้าไม่อยากปกป้องคนอื่นก็เราต้องปกป้องตัวเองนะครับ แต่เราไปหาปืนกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเปิดท่าเต้นให้ดูนะ ซึ่งท่านี้ถือว่าปั่นมากนะครับ <laughs> สำหรับ ท่าสวัสดีเนี่ย ถ้าแบบไอเนี่ย ถ้าแบบยิงเสร็จใช่ปะก็สวัสดี โอ้ ถือว่าปั่นอยู่ เนี่ย แต่ไอเนี่ย มันเต้นแล้วมันได้อะไรเนี่ย คือผมไม่รู้เลย คือสงสัยมานานแล้ว อันนี้ผมก็กดธรรมดานะ ซึ่งอันนี้มันดึกแล้ว ถ้ากดแรงมันหาห้องนานนะ ผมเลยไม่ได้อยากกดเท่าไหร่ ตามจริงก็อยากกดอยู่หรอก มา เราไปหาที่แบบสงบร่มเย็นเป็นซุปเปอร์รีวิวท่ากันดีกว่า นี่แหละ ที่นี้แหละ มันน่าจะไม่มีคนมายิงนะ ก็สำหรับท่านะครับ ก็ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมกดให้ดู เอา ปึ๊บ นี่นะ สวัสดี นี่เป็นไง สวัสดี นี่สวัสดี เนี่ยพอยิงเสร็จปั๊บจ้ะหรือไม่ก็สวัสดีก่อน ปึ๊บแล้วก็ยิง เฮ้ย ได้อยู่นะ ซึ่งว่าถือว่าเท่มากเลยนะเป็นท่าของแบบคนไทยโดยเฉพาะซึ่งเขาแจกในวันสงกรานต์ก็ท่ามีประมาณนั้นแหละครับก็ เอ้ากระเป๋า3ก็ drop ตรงนี้ ไม่น่าซื้อเลย น่าจะไปซื้อเกาะมากกว่าแต่ซื้อไปแหละเมื่อกี้เกินเพื่อน เราว่าเราไปหายิงคนกันดีกว่าซึ่งขนาดโหมดธรรมดาอย่างตึง กูจะบ้าจริง โหมดธรรมดาเหลือ29คนอะขนาดลงมาตั้งนานเลย ตั้งแต่วงแรกๆอะคือเหลือ29คนเลย ตึงมากไม่ตึงบอกตึง แต่ตึงจริงนะกางเกงนี้ก็เท่นะมันเป็นกางเกงที่ตอนรอยัลตอน รอยัลเพชรมั้ง ตู้เพชรอะไอเซ็ตเนี่ย แต่เขาเอามาให้แลกเป็นคิตตันนะซึ่งมันดีมากทรงผมก็เท่ มีแบบไอ้ แดงๆขีดปากอยู่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อยู่กับหย่อมหนึ่ง แดงๆแล้วก็ได้ดวงตาสีแดงมาด้วยซึ่งวันสงกรานต์เขาถือว่าแจกเยอะนะจริง คนหายไปไหนหมดวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเขาแคมป์กันอ่ะ นี่นั่นไง หัวแตก หัวแตกดีโหล โหลอีกมีเอ้ยก็สีด้วย ถือว่าใช้ได้ ไม่ได้ใช้เข็ม เก็บยาดิเอ้า เราเพิ่งเก็บมาทิ้งทำไม <laughs> คือผมกำลังสับสนกับเมาส์ตัวเอง วิ่งหาต่อเลยและกัน อีก23คน ตึ๊ดตื้อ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 ผมก็ชอบใส่รองเท้าแตะนะไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน คือรองเท้าแตะ
กูแต่จอแดนจอแดน
เอาไม่ <laughs> คือรองเท้าแตะมันเท่นะในFreeFire เท้าแตะสีแดงแบบแต่ไม่มีของตัวผู้หญิงอะ ถ้ามีของตัวผู้หญิงถือว่า จ้าบดิ แล้วคนมันหายไปไหนหมดวะเนี่ยวิ่งมาเจอคนเดียวเองแคมป์บนหลังคาเปล่าเก็บเวลา เดี๋ยวไปดูก่อนหลังคาโรงเรียน เอ้ยมี ไหน <laughs> แคมป์เก็บเวลา เหมือนผมเลยตอนนั้น <laughs> ผมก็ไปนอนอยู่บนนั้นนั่นแหละ ตอนกิจกรรมอะไรนี่แหละ ไม่นอนบนนั้นก็นอนบนป้ายนั่นไงบนป้ายก็มี เยอะ เฮ้ย หัวแตก มีคนไหม มันเหมือนมีอีกคนนะบนป้าย นั่น เอ้ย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 เกินเพื่อน ผู้ใส่ยิงบนป้ายอยู่ เฮ้ย แหลก ทำไมตอนตั้งไอวอลชอบแหลกทุกที ไม่เข้าใจเลยจริงๆให้เธอนั้นเป็นควีนที่ดีที่สุดแล้วฉันก็คือราชา ยิงไม่โดนหัวอาร์คยิงไม่เคยโดนหัวจริง นอกจากเมื่อกี้ เขานอนนิ่งๆไงเลยยิงโดน เฮ้ยชุดตึงด้วยชุดเอสุด ว้าวยาฮู ใส่เกินแล้วกัน น่ะมันมีหัวโผล่นั่นน่ะแต่ยิงไม่โดน เขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้ว คันไหลวะ อย่าเพิ่งวิ่งมานะเก้าไหลวิ่งมาดิเพื่อนเพื่อนรัก เอ้ย โอ้โหเฮ้ยเกินไปเปล่า นี่ เกินไปเปล่าโบ ซอรี่โบ ขอโทษละกันที่อัดตัว เฮ้ยชุดไอ้นี่ใหม่ เขาเรียกว่าอะไร ชุดอะไรนี่แหละลืมแล้วซึ่งมันเป็นชุดใหม่นะชุดกล่องกระดาษ เอาแล้วปาระเบิดอัดตัวเอง <laughs> อย่างลอกเลย กูจะได้ยิงไอ้ตัวบนป้ายเนี่ยมีแต่คนมา แต่แล้ว ลิงลพบุรีเอ้ย นี่เป็นไง บอกแล้วถ้า BlueStacks ไม่แหลกก็ได้หมดทุกคนนะครับตามจริงก็ไม่ทุกคนหรอกโม้ไปงั้นไอตัวบนป้ายโดดลงแล้วหรอเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย น่าจะโดดลงแล้วล่ะ เราก็ไปหาคนกันต่อเลยแล้วกัน คือเมื่อกี้ตดเอ้ยไม่ตดอะไรล่ะกดตัวเขายับเลยเมื่อกี้ หากล่องซ่อมก่อนเกาะจะพังอยู่ละอยากมี5กล่องเก็บเพิ่มสักกล่องแล้วกันนอกนั้นก็ไปหากล่องซ่อมมาเพื่อซ่อมเกาะโอ้เขาไม่มีกล่องซ่อมเลยวะ เฮ้ยคน เนี่ยบ้านนี้มี เขาอาจจะเห็นเราด้วยก็ได้เพราะเราเห็นเขาเพราะมันอาจจะเป็นที่ลับเขายืมเขามานะ เราก็ชาร์จเลยละกัน นั่นเห็นแล้ว เอ้ยมีโคโน่ว้าว นี่โคโน่ มันอาจจะเป็นเพราะรักที่ยืมเข้ามานะครับคนดู ซึ่งลิงโกงมากแบบนี้บอกให้ แปลงร่างเป็นพุ่มไม้ปั๊บแล้วก็ยิงต่อแล้วก็แปลงร่างแล้วก็ยิงต่อ โกงจัด ซึ่งพุ่มไม้มันสามารถยิงทะลุได้เอ้ยมันยิงให้พังได้ไม่ใช่ยิงทะลุซึ่งเมื่อกี้ผมโดนมากับตัว แห่งพุ่มไม้พังเฮ้ยหมวกสี่วะเอ้ยหมวดนี้มีหมวกสี่ด้วยเพิ่งรู้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเขายิงกันอยู่บนไหนวะข้างบนเนาะเจอคนแคมป์เอาเวลาวะคนแคมป์ออนเวลาซึ่งเขาอยู่ข้างบน เราไม่สามารถยิงเขาได้ เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นมือ ใครเขาจะไปยิงได้ ไม่ได้ยินเหนือเอ้ยได้ยินเหมียนอะไร โอ้ยมันเป็นอะไรชอบติดหนือ มันได้ยินเหมือนเสียงคนเดิน ไม่มีคนขับรถ ว่า มันต้องมีคนเดิน เฮ้ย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  เกินเพื่อน โอ้ มันก็เกินไปหรือเปล่าบางทีอ่ะเอ้า โอ้กำลังนั่งปั๊มยาอยู่เลยเอ้าแต่ตัวนี้พี่ยอมยิงก่อนโอ้พี่จัน เองมายิงเราทำไมเนี่ยโอ้ โอ้จบเลยคนดู กำลังนั่งพันยาอยู่แตกโอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วไว้เจอกันครับคนดูทุกคนนะครับก็ ไปแล้วอย่าลืมมารับกันเยอะๆนะครับซึ่งเขาแจกฟรีนะก็ไปแล้วบ๊ายบายจะเจอกันครับ จุ๊บจุ๊บ